สวัสดีครับ ผมดุสิตครับ วันนี้ผมก็มีโปรเจกต์หนึ่งที่ทำอยู่นะ แล้วก็จะมาทำให้ดูว่าผมทำยังไง อาจจะเคยเห็น แต่ว่าอยากจะให้ได้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันมีเครื่องมือในการช่วยยังไง อันนี้ผมมีเว็บไซต์ชื่อนี้ แล้วก็ลงสินค้าไปบ้างแล้ว แล้วก็การดีไซน์ก็ทำไปบ้างแล้ว แล้วที่ให้ดูก็คือผมทำ เอส อี โอ ไปบ้างแล้ว แล้วก็มีคนเข้ามาแล้ว แต่ก็ยังไม่มีออเดอร์ เข้ามาก็จำนวนยังไม่มาก แต่ก็นี่คือผลของ เอส อี โอ อ่า โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมทำยังไง แล้วใช้เครื่องมือยังไง ผมจะใช้ตัวนี้ อันนี้ผมใช้แบบฟรีอยู่ก่อน เอ่อ รู้สึกจะได้ สามร้อย สินค้าหรืออะไรนี่แหละ ผมไม่รู้ว่าเต็มหรือยังนะ ถ้าเดี๋ยวเต็มก็ไปจ่ายตังค์เขา เอ่อ อันนี้ผมลงไปสองหมวดแล้ว อาจจะเป็น รู้สึกจะเป็น ทีเชิ้ตกับ เอ่อ ทีเชิ้ตกับ แจ็คเก็ต เออ no เอ่อ ทีเชิ้ต กับอะไรบางอย่างจำไม่ได้ละ โอเค ตอนนี้ผมจะเอาแจ็คเก็ต คือผมจะเอาจากกลุ่มนี้มา แล้วก็สินค้าเขามีเยอะมากจาก จีน ก็จาก AliExpress แหละ โอเค ผมก็จะเลือกสินค้าที่ต้องการ โดยใช้ตัวนี้เป็นตัว แอด เข้าไป ผมมีสองอัน อ้อ ผมใช้ตัวนี้ อันนี้คืออีกตัวหนึ่ง อันนี้ผมซื้อระบบมาก็แพงอยู่นะ น่าจะอยู่ที่สัก ห้าสิบเก้า จำราคาไม่ได้แล้ว อันนี้คือซื้อขาดเลย แต่ว่าระบบนี้นี่คือต้องจ่ายรายเดือน อันนี้ผมมีสองระบบที่จะ คือผมอยากจะเรียนรู้แล้วก็มาทำให้ดูว่ามันมีเครื่องมือ ที่มาใช้ให้ คือถ้ามีเครื่องมือแล้วเราทำมีทางที่จะทำมาหากินได้ ก็ควรจะจ่าย ก็อยากบอกแค่นั้น โอเค ผมจะใช้ แล้วมันมีปลั๊กอินที่ติดตั้งอยู่บน Google Chrome ตรงนี้ ไม่ใช่ปลั๊กอินน่ะ เขาเรียกว่า Add-on อยู่ตรงนี้ มันก็จะลิงก์เข้ามาใน Product แล้วก็เชื่อมไปหาเว็บไซต์ ก็ผมก็จะเลือกสินค้าที่ คือมันเยอะมาก ถ้าเราเอาไปหมด มันก็แย่กับเว็บไซต์เรา มันก็ดูไม่น่าเชื่อถือ ผมก็จะเลือกประมาณสักห้าหน้าของเว็บไซต์ หน้าหนึ่งก็อยู่ที่น่าจะสัก สี่แถวแถวละ เดี๋ยวผมดูก่อน สี่แถวแถวละสาม ถ้าดูหน้าสินค้าเนี่ย อ่า สี่ สี่แถว ผมจะเอาสักห้าหน้า หน้าหนึ่งน่าอยู่ที่สักประมาณยี่สิบหก เออ น่าจะ สี่ สามสิบสอง น่าจะโหลหนึ่ง น่าจะสิบสองสินค้า โอเค ผมก็จะมาที่หน้าของ AliExpress แล้วก็เลือกหมวด ผมก็จะมาสร้าง Copy แล้วก็มาสร้างหมวดก่อน สร้าง Category มันก่อน ผมก็จะ add Category อ่า Product Category ก็ add เข้าไป จริงๆแล้วผมทำ เอส อี โอ ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกแท็ก พวกอะไรพวกนี้เนี่ย ต้องใส่ให้หมด ต้องทำให้หมด ใส่รูปภาพ ใส่อะไรเงี้ย มีผลกับ เอส อี โอ ทั้งหมด ผมก็จะ add Category เข้าไปก่อน ผมจะ add เข้าไปสองอัน เดี๋ยวผมจะทำสินค้าสองตัว ก็คือตัวนี้ ผมจะทำแจ็คเก็ตก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำตัวนี้ โอเค ผมทำแจ็คเก็ตก่อน ผมก็จะเลือกที่รูปที่ดูดีหน่อย อาจจะเป็นตัวนี้ ที่สามเหรียญ โอเค แล้วก็ดูดีอ่ะดูแล้วหน้าเขาน่าจะใช้ เอ ไอ ในการเปลี่ยนเสื้อผ้า ถ้าดูแล้วตรงนี้สังเกตเห็นตรงนี้เนี่ย มันจะไม่เนียนเท่าไหร่ ตรงเนี้ยจะไม่เนียนเท่าไหร่ มันจะกลืนไป น่าจะใช้ เอ ไอ เป็นตัวเปลี่ยนเสื้อผ้า จริงๆใช้ ChatGPT เวอร์ เวอร์ชันสี่อ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ น่าจะเป็น โอเค เรามาคุยเรื่องนี้ก่อนแล้วกัน มาดูแล้วตัวนี้โอเค ผมก็จะมาเลือกแล้วก็กด add เข้าไปก่อน โอเค นี่มันก็จะ เดี๋ยวนะ มันอาจจะยังไม่เชื่อม มันผิดพลาดอะไรผมจะล็อกอินก่อน อาจจะหมดโควต้าแล้วหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องดูว่ามันมีปัญหาอะไร อันนี้ Product ของผมทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสาม อันนี้ที่ผมเลือกเข้าไปแล้วในเว็บไซต์ ผม Import เข้ามา สิบ ร้อยเก้าสิบ สองร้อยยี่สิบสาม อันนี้มันเป็นรายงาน ผมอาจจะลบไปบางอย่าง มันเลยออกมาเป็นแบบนี้ ผมยังไม่รู้รายละเอียดมันมากเท่าไหร่นะ ตรง report ตรงนี้เนี่ย ผมใช้เครื่องมือทำงานก่อน อ๋อ มี อันนี้ไม่ลิงก์อยู่สองอัน โอเค อันนั้นเดี๋ยวค่อยแก้ปัญหากันว่าทำไมไม่ลิงก์หรือไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้ เพราะสินค้ามีเยอะแยะ ผมจะลองใหม่ ใช้ตัวนี้ แล้วก็ แอดไป โอเค ผ่านละ แล้วก็เลือกต่อไป มันเป็นเสื้อผู้หญิงอะ บางทีผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเลือกยังไง แต่ลองอะ ไม่เป็นไร ลองเรื่องดูเรื่องราคา ดูเรื่องรูปที่เขาถ่าย รูปเนี่ยสำคัญมากเลย เพราะว่าถ้าเขาไม่หยุดดู มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ถ้าเขาหยุดดูเรื่องการตัดสินใจมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งสินค้า อันนี้น่าจะเป็นยอดนิยมของอเมริกันสไตล์ โอเค เอาไปด้วย อันนี้ดูก่อนว่า คืออยากได้แนววัยรุ่นหน่อย เพราะว่าราคามันถูก ถ้าเราเอา high high grade แล้วก็ไปเอาตลาดบนมันก็ยากหน่อย ก็เลย โอเค อันนี้คือแนวความคิดเริ่มต้น เดี๋ยว ถ้าเรามาวิเคราะห์เว็บไซต์เราผ่านไปสัก สามสี่ เดือน แล้วก็เกิดอะไรขึ้น ลองโปรโมทดู แล้วก็จะแก้ไขยังไง ก็อันนั้นคือระหว่างทาง ทุกอย่างทำเสร็จไม่มีทาง success เพราะฉะนั้นเนี่ย การตัดสินใจทำแล้วก็แก้ปัญหาระหว่างทาง นั่นแหละดีที่สุด โอเค อันนี้อีกตัวหนึ่ง นั่นแหละ ผมจะทำให้ดูหน้าหนึ่งแล้วกัน มันเยอะมีหกสิบหน้า เพราะถ้าเลือกไปเยอะก่อนแล้วเดี๋ยวหลังๆมันจะเต็มโควต้าที่เราคิดไว้ก่อน เพราะผมต้องการแค่ สิบ นะ โอเค อันนี้เป็นลิขสิทธิ์นะ แต่ก็เอานะ แพงเหมือนกันนะ ยี่สิบสามเหรียญ ยี่สิบสามเหรียญ โอเค เอาไปประดับก็ได้ Red Bull Thailand ชาตินิยมหน่อย โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะยาวเกิน แล้วผมก็จะมาที่หน้า my list อ่า my list เหรอ เนี่ย my list มันก็จะมาปนกับอันเก่า แต่ผมจำได้ว่าจากชิ้นนี้ไป เดี๋ยวถ้าผม พุช ชิ้นนี้ไปไปเข้าในเว็บไซต์ ตอนนี้เนี่ยมันจะมาเข้าในระบบของเว็บไซต์ตัวนี้ก่อน แล้วก็เราก็มาเลือก แล้วก็ ผลักไปที่ คือไปติดตั้งสินค้าทั้งหมด บนเว็บไซต์ของเราทีเดียวเลย แถม เราตั้งราคาเอาไว้ว่าให้มันบวกไปเท่าไหร่ มันก็บวกให้เราเสร็จเลย นี่ก็เลยมา ก็คลิกตัวนี้ put to store แล้วก็มาเลือก category ลิงก์ตัวนี้ มันเลือก category ไม่ได้ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไม โอเค ผลักเข้าไปก่อน เดี๋ยวค่อยดูว่า มันทำงานยังไง เพราะผมใช้ตัวนี้ครั้งที่สอง โอเค ก็พุชเข้าไปในใน store มันก็ใช้เวลาหน่อย สินค้าหกตัว ถ้ามาดูในนี้ ใน list product เราเดี๋ยวเรามาดูใน category ที่ ยังไม่ได้ใส่ category มันจะเข้าไปอยู่ในนี้อ่ะ ถ้าผมเห็นนะ มันจะเข้าไปอยู่ในนี้ มันจะเข้าไปอยู่ในนี้ สองร้อย สินค้า เนี่ย ผมจะต้องมาแก้พวกนี้ อันนี้มันจะเข้าไปอยู่ในนี้ แล้วก็ผมก็จะย้ายไปแล้วก็มาลบพวกนี้ทิ้ง โดยการที่จะเลือกอย่างนี้ แล้วก็เลือกตัวนี้ออกไปก่อน มันอาจจะมีเครื่องมือนะ ผมยังไม่ได้เรียนรู้ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเอาอัน category นี้ออกไป ผมก็จะคลิกตรง Quick Edit มาเลือกตรงนี้ Edit โอเค พอเลือกทั้งหมดตัวนี้ที่เราจะแก้ก็มาที่ Edit แล้วก็ Apply ผมจะลองดูนะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแก้ยังไง อ๋อ ผมเลือกแล้ว Product มัน unselect ไม่ได้ Status Publish Price มันเลือกไม่ได้ก็ต้องมาถอดทีละอัน โอเค ช่างมันตอนนี้ปล่อยไปก่อน เราก็มาดูตรง Product นะ เดี๋ยวผมจะหาวิธีดูว่าทำยังไงที่จะทำงานได้เร็วขึ้น ก็ถ้ามาดูสินค้าที่ในช็อป ผมก็ยังไม่ได้สร้าง category ตรงนี้ ถ้าดูในช็อปทั้งหมด แล้วก็มาเลือก category ได้ไหมอ๋อ นี่เลือก category ถ้าเราลองเลือกตรงนี้ดู มันก็จะขึ้นมาจริงๆผมไม่ชอบไอ้รูปแบบแบบนี้เลย พอมันขึ้นมาให้เลือกไซส์ตรงนี้เนี่ยมันจะดูไม่ดี แต่ผมทำขึ้นมาใหม่อันหนึ่งน่าจะเป็นอันนี้ อ่า เดี๋ยวดูอันนี้ คือถ้าเอาตรงนี้ออกเนี่ยมันจะจ่ายตังค์ เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าแรก ผมอยากให้มันขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวผมก็ทำใหม่ ทำใหม่ มันจะขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เวลาคลิกสินค้า ปัญหาคือถ้าคลิกสินค้าเนี่ย มันไม่ได้ มันต้องคลิกตรง select option แต่มันจะเข้าไปหาสินค้าแล้วก็เรียกนี้ มันดูดีกว่า โอเค มันฟรี แต่ถ้าเรามาดูในนี้เนี่ย แล้วเรามาตัดระบบตะกร้าตรง คือของ e ของ WooCommerce ตรงนี้มันจะเสียตังค์ที่จะต้องตัดไอ้ข้างล่างนั้นออก อย่างผมในหน้าแรกที่ผมทำเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์คือฟรี อ่าใช่ผมเอามาสร้างในหน้านี้เนี่ยอันนี้ฟรี อันนี้ฟรีก็ดูดีกว่า อันนี้ผมสร้างขึ้นมาเอง ก็ประมาณนี้น่าจะพอเข้าใจครับ สวัสดีครับ